สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันพฤหัสที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2568 วันนี้ครับฟุตบอลก็ค่อนข้างจะพอมีอยู่บ้างนะครับผมคัดมาอยู่ 5 คู่ ซึ่ง 5 คู่นี้ก็จะอยู่กันที่ทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกแต่ละประเทศนะครับและแน่นอนทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเดนมาร์กครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทีมมิดทิลแลนด์วันนี้จะเปิดบ้านเราเจอกับซิลเคบอกคู่นี้จะเตะกันที่สนาม MCH Arena จะเตะกันในเวลา 5:45 นะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลยเปิดมาเนี่ยบางสำนักก็เป็นมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะฮะแต่ราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่มิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งส่วนผลงานบนตารางคะแนนหรือว่าผลงานในลีกมิดทิลแลนด์รั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 28 คะแนนส่วนฝั่งซิลเคบอกอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 6 เกมมีอยู่ 17 คะแนนผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดนะฮะฝั่งซิลเคบอกไม่เคยเอาชนะมิดทิลแลนด์ได้เลยนะครับก็เสมอกันไป 1 นัดแล้วก็เป็นมิดทิลแลนด์เอาชนะไปได้ 4 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นมิดทิลแลนด์เอาชนะซิลเคบอกไปได้ด้วยสกอร์ 4-2 และถ้าเรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมิดทิลแลนด์ชนะมา 4 แล้วก็เสมอมา1เกมจาก 5 เกมหลังสุดนี้มิดทิลแลนด์ไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งเลยโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มิดทิลแลนด์นะครับบุกไปเอาชนะเฟเดเซียมาได้ด้วยสกอร์ 4-0 ส่วนฝั่งซิลเคบอก 5 นัดหลังสุดซิลเคบอกชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซิลเคบอกบุกไปเอาชนะเวลเจลมาได้ด้วยสกอร์2-1 ก็จากภาพรวมของฟอร์มการเล่นเนี่ยถือว่าทั้ง 2 ทีมนะในช่วงหลังกลับมามีฟอร์มดีนะครับซิลเคบอกชนะมาแล้ว 2 เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะ FC คูเปนเฮเกนแล้วก็เอาชนะเวลเจลมานะแต่ว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนอยู่แต่จาก 5 เกมนะครับซิลเคบอกทำเงินได้ 3 เกมแต่ว่าที่ชัดเจนกว่าก็จะเป็นฝั่งมิดทิลแลนด์นี่แหละที่ 5 นัดหลังสุดชนะได้ถึง 4 เกมแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะมาได้แล้ว 3 เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะเวลเจลมา 5-1 เอาชนะมัคคาบี้เทลเวฟในเกมยูโรปาลีกมา 3-0 แล้วก็เอาชนะเฟเดเรเซียมา 4-0 ในเกมลีกล่าสุดถือว่าเกมรุกของมิดทิลแลนด์นี้กำลังโหดเข้าฝักเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดของมิดทิลแลนด์ทำเงินได้ทั้ง 5 นัดไม่ว่าจะราคาไหนมิดทิลแลนด์ก็พาทำเงินได้ทั้งหมดเลยเรียกได้ว่ามิดทิลแลนด์เองก็เป็นขวัญใจนักลงทุนอีกหนึ่งทีมเลยก็ว่าได้นะ จากเลยราคาที่เปิดมาเป็นมิดเทลแลนด์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งด้วยความที่เป็นเกมบอลถ้วยแน่นอนครับซิลเคบอร์กมาเล่นแบบรัดกุมแน่นอนแต่มาตรฐานของมิดเทลแลนด์ดูเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนค่อนข้างเยอะในเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นเกมที่มิดเทลแลนด์นะเอาชนะไปได้ 4-2 ก็เอาชนะเกิน 2 เม็ดบวกกับ 4 นัดหลังสุดที่เจอกันมิดเทลแลนด์เอาชนะซิลเคบอร์กได้ทั้ง 4 นัดรวดแล้วก็ 4 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันเนี่ยมิดเทลแลนด์ทำเงินได้จากซิลเคบอร์กได้ทั้ง 4 นัดรวดเช่นเดียวกันฉะนั้นเด็ดราคาลูกควบลูกครึ่งที่มิดเทลแลนด์เป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มิดเทลแลนด์ไปเราลุ้นเม็ดที่ 2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเราข้ามมากันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างกายารี่ครับวันนี้จะเปิดสนามยูนิโปโดมุสนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของซัสโซโลคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลทเปิดมาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นราคาเสมอสำหรับคู่นี้นะซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาเสมอนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับกายารี่ตอนนี้รั้งอันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 8 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 9 คะแนนส่วนฝั่งซัสโซโลอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 8 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 4 เกมมีอยู่ 13 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดกายารี่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับกายารี่เนี่ยชนะได้ 3 เสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นทางฝั่งซัสโซโลเอาชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับเป็นเกมที่ซัสโซโลเปิดบ้านแพ้กับกายารี่ไปด้วยสกอร์ 2-0 ส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ย 5 นัดหลังสุดในทุกรายการกายารี่ชนะมา1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กายารี่นะไปเสมอกับเวโรนามาด้วยสกอร์ 2-2 ส่วนฝั่งซัสโซโล 5 นัดหลังสุดซัสโซโลชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซัสโซโลเปิดบ้านแพ้กับโรม่าไปด้วยสกอร์ 1-0 คู่นี้ถ้ามองที่ภาพรวมของฟอร์มการเล่นจะเห็นชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มไม่ค่อยสวยนะจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างกายารี่ที่ช่วงหลังนี้ฟอร์มตกอย่างแรงนะไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นทางฝั่งกายารี่เนี่ยแพ้กันไป 2 นัดก็ถือว่าผลงานของกายารี่ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เทียบกับซัสโซโลที่ก่อนหน้านี้ก็มีเก็บชัยชนะให้เห็นได้บ้างแต่ว่าในช่วงหลังหรือว่าเกมล่าสุดก็เป็นการแพ้กับทีมแกร่งอย่างโรม่าก็ไม่แปลกที่เรทราคาจะเปิดมาราคาเสมอเนื่องจากมาตรฐานทีมของทั้ง2ทีมก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าจะมองหาการทำกำไรจากคู่นี้นะก็มีโอกาสสูงที่คู่นี้อาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่จบ 90 นาทีถ้าเราจะมองหาผู้ชนะหรือว่าการทำกำไรจากคู่นี้ผมมองว่าที่เด็ดที่ขาดฝั่งซัสโซโลดูดีกว่าชั่วโมงนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างซัสโซโลมีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เราข้ามมากันที่ศึกสวิสซูเปอร์ลีกก็จะเป็นคู่ของลูกาโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ลูเซนคู่นี้จะเตะกันที่สนามซาโดดิคอลาเลเตโกนะครับจะเตะกันในเวลา 2:30 นะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลูกาโน่ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกบางสำนักก็ราคาไหลลงมาที่ลูกาโน่ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ลูกาโน่เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับและถ้าเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนลูกาโน่ตอนนี้รั้งอันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5 เกมมีอยู่ 13 คะแนนส่วนฝั่งลูเซิร์นเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 14 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับลูกาโน่เอาชนะไปได้ 4 นัดแล้วก็เป็นลูเซิร์นเอาชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ลูกาโน่บุกไปเอาชนะลูเซิร์นมาได้ด้วยสกอร์2-0 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ย5นัดหลังสุดในทุกรายการลูกาโน่ชนะมา3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูกาโน่บุกไปแพ้กับเซเวตมาด้วยสกอร์2-1ส่วนฝั่งลูเซิร์น5นัดหลังสุดลูเซิร์นไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งเลยนะครับเสมอไป 3 แล้วก็ชนะได้ 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูเซิร์นไปเสมอกับวินเตอร์ทูมาได้ด้วยสกอร์2-2 คู่นี้ถ้ามองที่ภาพรวมฟอร์มการเล่นจะเห็นชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมถือว่าฟอร์มดีแต่ว่ามาลูกาโน่เนี่ยเกมล่าสุดก็ไปแพ้กับเซเวตมา 2-1 ถือว่าเกมนี้ครับลูกาโน่เล่นผิดฟอร์มนะส่วนฝั่งลูเซิร์นถือว่าผลงานมาตรฐานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมแพ้กับคู่แข่งค่อนข้างจะยากพอสมควรเรทเปิดมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งลูกาโน่เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งคุบลูกคู่นี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาเทไปทางฝั่งลูกาโน่หมดเลยนะแต่ผมมองว่าด้วยความที่ลูเซิร์นเองก็มีผลงานเกมเยือนที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมสังเกตนะครับ5นัดเกมเยือนของลูเซิร์นนะครับไม่เคยแพ้ในเกมเยือนจาก5นัดหลังสุดแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึง3นัดแล้วก็ทำเงินได้จากเกมเยือนได้ถึง4นัดฉันเนี่ยเรทราคาที่เจ้าบ้านลูกาโน่เป็นฝ่ายต่อผมมองว่าลูเซิร์นเองก็ยังคงมีของอยู่บวกกับบางเกมนี่ลูเซิร์นถือว่าเกมเยือนค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์จากการที่บุกไปเอาชนะบาเซลทีมเก่งอีกทีมได้ 2-1 โอเคชั่วโมงนี้ลูกาโน่ก็เล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีแต่ลูเซิร์นเองก็มีทีเด็ดพอตัวพอสมควรเรทครึ่งลูกที่ลูกาโน่เป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ลูเซิร์นทีมเยือนผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างลูเซิร์นจะบุกมาแชร์1แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับ เรายังอยู่กันที่ศึกสวิสซูเปอร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่าง Grasshopper นะครับจะเปิดสนามเลสซินสกรุนสตาดิโอนจะต้อนรับการมาเยือนของยังบอยคู่นี้จะเตะกันในเวลา 2:30 นะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ เรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างยังบอยต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่ยังบอยต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับ Grasshopper ตอนนี้รั้งอันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมมีอยู่ 9 คะแนนส่วนฝั่งยังบอยเนี่ยอยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 10 นัดนะชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 17 คะแนน สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับยังบอยก็เอาชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นกราสฮอปเปอร์เอาชนะไปได้ 2 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะ เป็นยังบอยเปิดบ้านเอาชนะกราสฮอปเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ Grasshopper นะครับชนะมา 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ Grasshopper แพ้ยับให้กับเซาท์กาเลนมาด้วยสกอร์ 5-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนยังบอย 5 นัดหลังสุดยังบอยชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยังบอยนะบุกไปเอาชนะ FC ซูริกมาได้ด้วยสกอร์ 3-2 นะครับก็จากภาพรวมเนี่ยถือว่าฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ที่แตกต่างกันก็ตรงที่ในช่วงหลังนี้เนี่ยผลงานแตกต่างกันพอสมควรนะครับก็ Grasshopper มาแพ้ 2 เกมหลังสุดติดต่อกันเลยนะครับเป็นการแพ้กับซียงไป 1-0 แล้วก็แพ้ให้กับเซนต์กาเลนไป 5-0 ส่วนฝั่งยังบอยมา 2 นัดหลังสุดผลงานสวนทางกันนะครับยังบอยเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งได้ทั้ง 2 นัดเลยเป็นการเอาชนะลูโดโกเลตในเกมบอลถ้วยยุโรปมา 3-2 แล้วก็เอาชนะ FC ซูริกมาในเกมลีกล่าสุดด้วยสกอร์เดียวกัน 3-2 นะผลงานที่มันแตกต่างกันพอสมควรชั่วโมงนี้ยังบอยถือว่ากลับมามีทรงกลับมามีฟอร์มอีกครั้งจากเรทราคาครึ่งลูกที่ยังบอยเป็นฝ่ายต่อผมมองว่าด้วยความที่ยังบอยชั่วโมงนี้มั่นใจไปอย่างมากเกมรุกก็กลับมาเข้าที่เข้าทางแตกต่างจากกราสฮอปเปอร์ที่เกมรับย่ำแย่จริงๆโดยเฉพาะในเกมล่าสุดโดนเซนต์กาเลนถลุงไปถึง 5 ลูกเรียกได้ว่าเกมรับของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างกราสฮอปเปอร์ชั่วโมงนี้หนักหน่วงเลยนะผมมองว่าวันนี้ยังบอยนะครับก็ยังคงมีดีกว่าเรทราคาครึ่งลูกที่ยังบอยเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างยังบอยจะบุกมาเก็บ 3 แต้มไปได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ 5 เรามาปิดท้ายกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างปิซ่านะครับจะเปิดสนามอารีนาการิบอลตินะจะต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอคู่นี้จะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลทเปิดมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งลาซิโอทีมเยือนนะต่อที่ราคาปปาบางสำนักก็เป็นลาซิโอต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ลาซิโอทีมเยือนต่อที่ราคาปปานะครับส่วนผลงานในลีกนะครับปิซ่าตอนนี้อยู่รองบ๊วยของตารางอยู่อันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 8 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 4 แพ้ไป 4 เกมมีอยู่ 4 คะแนนส่วนฝั่งลาซิโอรังอันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 8 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 11 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการปิซ่าไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยจาก 5 นัดหลังสุดนี้นะครับเสมอไป 3 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปิซ่าไปยันเสมอกับเอซีมิลานมาได้ด้วยสกอร์ 2-2 ส่วนฝั่งลาซิโอ 5 นัดหลังสุดลาซิโอนะครับก็ชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลาซิโอ เปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสมาได้ด้วยสกอร์1-0 คู่นี้ไม่ว่ามองมุมไหนนะครับผลงานของปิซ่าชั่วโมงนี้ถือว่าย่ำแย่ถึงแม้ว่าช่วงหลังนี้เนี่ยปิซ่าก็กลับมากระเตื้องจากการที่ไม่แพ้ให้กับคู่แข่งแล้ว2นัดนะโดยเฉพาะในเกมล่าสุดปิซ่าสามารถไปยันเสมอกับเอซีมิลานไม่ได้เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของฝั่งปิซ่าหรือว่าเป็น1แต้มสำคัญที่เก็บมาได้จากยอดทีมอย่างเอซีมิลานเลยนะส่วนฝั่งลาซิโอผลงานดีวันดีคืนนะครับก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดต่อกันถึงแม้ว่าจะมีเกมเสมอไป2เกมก็เป็นเกมที่เสมอกับอตาลันตากับเสมอโตริโนแต่ว่าในเกมล่าสุดนะครับฝั่งลาซิโอก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะยูเวนตุสได้ 1-0 ถือว่าลาซิโอก็กำลังมั่นใจเลยทีเดียวเลทเปิดมาตอนนี้เป็นลาซิโอต่อที่ราคาปอปาผมมองว่าด้วยความที่เจ้าบ้านอย่างปิซ่าที่ยังคงฝักผีฝักไข้ไม่ได้นะครับส่วนทางกับฝั่งลาซิโอที่กลับมามีทรงกลับมามีฟอร์มอีกครั้งผมมองว่าเลทราคานี้ก็จะเป็นลาซิโอจะบุกมาเฉือนชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินซีฟ้าขาวลาซิโอจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับมิดทิลแลนด์กับซิลเคบอกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาลูกกบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มิดทิลแลนด์คู่ที่2กาญารี่กับซัสเซโรคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ซัสเซโรคู่ที่3ลูกาโน่กับลูเซิร์นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลูกาโน่เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ลูเซิร์นคู่ที่4กราสฮอปเปอร์กับยังบอยคู่นี้เรทเปิดมาเป็นยังบอยทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ยังบอยและคู่ที่5ปิซ่ากับลาซิโอคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลาซิโอทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลาซิโอกับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ